หลังจากที่ได้เห็นท่านไตรรงค์ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นองค์กรอาชญากรรมและกล่าวว่าบิ๊กโจ๊กเคยเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาก่อนทำไมถึงได้พูดเหมารวมตำรวจ 200,000 กว่านายแบบนี้ พร้อมกับตำหนิบิ๊กโจ๊กว่าถ้าระดับอดีตผู้บัญชาการออกมาพูดว่าตำรวจซึ่งเป็นองค์กรที่บังคับใช้กฎหมายกลายเป็นองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ มันเป็นการสร้างความเสียหายเพราะจะทำให้ประเทศไทยถูกดิสเครดิต ไม่เป็นที่น่าเชื่อถือในเวทีโลก โอ้โห ถามจริงๆเถอะครับท่านไตรรงค์ ที่พูดออกมาไม่กระดากปากบ้างเลยเหรอครับ ไม่อายเทวดาฟ้าดินบ้างเลยเหรอครับ ท่านเป็นตำรวจระดับผู้บัญชาการแต่กลับพูดจาบิดเบือนความจริงเพื่อปั่นกระแสไปในทางลบโจมตีคู่ต่อสู้แบบนี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความน่าเชื่อถือของตำรวจไทย ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนอยู่ในขณะนี้ครับ เพราะความจริงก็คือ บิ๊กโจ๊กได้พูดในรายการเรื่องนี้ต้องเคลียร์ทางช่องท็อปนิวส์ในขณะที่กำลังพูดถึงตำรวจ200กว่านายที่รับส่วยจากเว็บพนันออนไลน์ว่า องค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ คือตำรวจก่อนเน้นว่าจริงๆแล้วตำรวจดีมีมากกว่าตำรวจไม่ดี ซึ่งในบริบทนี้ คนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าบิ๊กโจ๊กหมายถึงตำรวจที่กระทำความผิด ที่กำลังเป็นหัวข้อสนทนาอยู่ในปัจจุบัน ที่กลายเป็นแก๊งอาชญากรรมไม่ได้หมายถึงตำรวจ 200,000 กว่านายทั่วประเทศครับ
พูดคำนี้นะครับ แก๊งสแกมเมอร์แก๊งเว็บพนันเนี่ย ถึงขนาดลงขันเลยนะว่า อย่าให้ไอ้โจ๊กเนี่ยมานั่งผบ.ตร.นะไม่งั้นกูอยู่ไม่ได้ผมกล้าพูดอย่างนี้แล้วกันแล้วผมกล้าท้าเลยว่า ไม่มีรายไหนอ่ะไม่มีเว็บพนันรายไหนหรือสแกมเมอร์รายไหนที่เอาผมอ่ะมีแต่กลัวผมเท่านั้นผมจะพูดว่านะวันนี้ แก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่สสไม่ใช่นักการเมืองคือ ตำรวจ ตำรวจเนี่ยคือแก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรครับ สมัยผมอยู่ผมนำทัพลูกน้อง ตำรวจเนี่ยนะ มัน มีดีมากกว่าไม่ดี แต่มันอยู่ที่ผู้นำ นะฮะถ้าผู้นำ กล้ารับผิดชอบนะแล้วเอางานนำเงินนะปัญหามันไม่เกิด
อย่างเช่นถ้าผมบอกว่า กลุ่มคนชนชาติที่นับถือศาสนาพุทธมากที่สุดในโลกคือคนไทย ผมไม่ได้หมายถึงคนไทยทุกคน เพราะในความเป็นจริงคนไทยทุกคนไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ ก็มีคนไทยจำนวนไม่น้อยที่นับถือศาสนาอิสลามและศาสนาคริสต์ พอจะเห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ คือถ้าท่านไตรรงค์มีอคติเลือกที่จะเข้าใจไม่เหมือนคนอื่น มันก็เป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ก็ควรจะเก็บเอาไว้ในใจ เพราะมันเป็นความเข้าใจส่วนตัว ไม่ควรผลักดันความเข้าใจผิดๆของท่านผ่านบทสัมภาษณ์ หวังให้ผู้ฟังเข้าใจเหมือนท่านครับ บิ๊กโจ๊กได้อธิบายในรายการต่างๆหลังจากนั้น ว่าองค์กรอาชญากรรม หมายถึงกลุ่มบุคคลตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป ที่รวมตัวกันอย่างมีแบบแผนเป็นระยะเวลาหนึ่ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระทำความผิด แสวงหาผลประโยชน์ทางการเงินและทรัพย์สิน แล้วถ้าเรามีตำรวจ 200 กว่านาย ที่ร่วมกันกระทำความผิดรับเงินจากเว็บพนันออนไลน์ ที่ได้รับการยืนยันจากเส้นเงินและว่ากระทำความผิดจริงแบบนี้ ก็แสดงว่าตำรวจจำนวน 200 นายได้กลายเป็นสมาชิกในองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ มันก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอครับ จะมีก็แต่ท่านไตรรงค์กับตำรวจที่เป็นกระบอกเสียงของท่าน หรือไม่ก็ตำรวจที่กำลังกระทำความผิดแต่ไม่ยอมรับความจริงเท่านั้นแหละครับ ที่จะเข้าใจเป็นอื่น
เพื่อจะให้องค์กรเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมเนี่ยนะครับนะ ดีเสียทีเพราะอะไรครับ ผมต้องกราบเรียนว่า ผมไม่ได้ว่าองค์กรอาชญากรรมทั้งองค์กรนะผมพูดต่อท้ายว่านะตำรวจมีดีและไม่ดีนะครับเราจะปล่อยให้ตำรวจ200กว่าคนเนี่ยมาทำให้ตำรวจ 200,000 กว่าคนเสียหายได้อย่างไรนะครับแล้วผมก็ต้องเรียนว่าจากการทำงานของผมที่ผ่านมานะ จับผู้ต้องหาแต่ทีดำเนินคดีความผิดตามพรบมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติไม่เคยมีผู้ต้องหาถึง100คน แต่วันนี้ มีตำรวจที่รับเว็บพนัน230กว่าคนรวมถึงผบ.ตร.นะครับแล้วยังมีเพิ่มอีกตามข้อมูลที่ผมให้อีก30กว่าคนรวมแล้ว280 290อย่างนี้ ถ้าไม่เรียกองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติก็ต้องเรียกสมาคมอาชญากรรมข้ามชาติหรือเปล่า นะครับผมก็ต้องกราบเรียนว่า ผมไม่มีทางที่จะปล่อยให้ตำรวจ200กว่ามาทำให้ตำรวจ 200,000 กว่าเสียหายเพราะตำรวจ 200,000 กว่าเขาไม่รู้เรื่องตำรวจที่รู้เรื่องคือตำรวจที่อยู่ในสังกัดของกองบัญชาการไซเบอร์ ที่มีหน้าที่ในการปราบเว็บพนันนะครับนะแล้วเราตั้งกองบัญชาการนี้มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะแต่ถามว่าทำไมเว็บพนันยังมีเกลื่อนกลาดเต็มประเทศไปหมดนะครับ แล้วกองบัญชาการไซเบอร์ก็ไม่ได้ว่าทุกคนนะครับก็เป็นแค่กลุ่มเพียงส่วนน้อยเท่านั้นนะครับ
ผมยอมรับครับว่าท่านไตรรงค์เป็นผู้ที่มีวาทศิลป์ในการพูด มีความสามารถในการเลือกคำที่สละสลวยมาเรียบเรียงเป็นประโยชน์ที่ฟังแล้วรู้สึกลื่นหู มีหลักการและน่าเชื่อถือ แต่ในขณะที่บิ๊กโจ๊กอาจจะไม่เก่งในการเรียบเรียงคำพูด และไม่ได้มีวาทศิลป์อันเป็นเลิศเหมือนกับท่านไตรรงค์แต่มั่นใจได้เลยครับว่า ทุกอย่างที่บิ๊กโจ๊กพูดเป็นความจริง และมีหลักฐานยืนยันเสมอครับ ด้วยความเคารพนะครับ ผมคิดว่าจริงๆแล้วท่านไตรรงค์คงยังไม่รู้ตัวใช่ไหมครับว่าระหว่างท่านไตรรงค์กับบิ๊กโจ๊กประชาชนคนไทยเขาเชื่อบิ๊กโจ๊กมากกว่าครับ ดังนั้นผมเลยอยากแนะนำว่าหยุดเถอะครับท่าน หยุดพยายามบิดเบือนความจริง เพราะแทนที่มันจะสร้างกระแสลบให้บิ๊กโจ๊กอย่างที่ท่านต้องการ มันกลายเป็นการแฉตัวท่านเองว่ากำลังคิดอะไรอยู่ และทำให้ปัญหาความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อตำรวจ ยิ่งวิกฤตหนักกว่าเดิมครับ
ตำรวจรับเว็บพนัน200กว่าคน บวกอีก ของกรตลนะ230บวกกับผมอีก40เป็น270อย่างเงี้ยไม่เรียกว่าแก๊งอาชญากรได้ไง ถูกไหมมันมียุคไหนบ้างขนาดนี้อ่ะ แต่ผมหมายผมพูดถึงหมายถึงตำรวจไซเบอร์หรือตำรวจที่รับเงินจากเว็บพนันไอ้พวกนี้คือองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่ถูกไหมครับ
ในฐานะเป็นตำรวจเนี่ยเราต้องน้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วแต่ลักษณะการพูดลักษณะนี้มันเป็นการพูดในองค์รวม นะครับแล้วก็การพูดอย่างเงี้ยมันเหมารวมข้าราชการตำรวจถึง 200,000 กว่านายนะครับเหมารวมถึงพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนกิจการตำรวจนะครับกตตลมั่งอาสาสมัครมั่ง ถ้าตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรม เขาก็เป็นผู้สนับสนุนอาชญากรงั้นเหรอครับ แล้วผมก็เรียนนะฮะว่าถ้า ในบริบทอย่างนี้ด้วยนะครับในบริบทของภาวะของประเทศในขณะนี้ที่เรากำลังทำสงครามกับสแกมเมอร์ และก็ที่ตั้งของสแกมเมอร์เนี่ยอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน นะครับพวกเราก็คงทราบสถานการณ์ดี ว่ามันก็มีการไปต่อสู้กันในเวทีโลกการที่คุณมาพูดว่าองค์กรบังคับใช้กฎหมายหลักของประเทศคือตำรวจเนี่ยเป็นองค์กรอาชญากรรมเนี่ยแล้วผู้พูดเนี่ย มีสถานะในอดีตเนี่ยเป็นถึงผู้บัญชาระดับสูงเนี่ย ท่านอาจจะ ถูกนำท่านคำพูดของท่านเนี่ยนะฮะ ไปหยิบยกในการดิสเครดิตประเทศเราในการต่อสู้ในเวทีนานาชาติได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ท่านพูดเนี่ยผมถึงเรียนไงครับว่าท่านพูดเนี่ยท่านต้องคำนึงถึง จิตใจของคนอื่นด้วยนะครับซึ่งต่อมาท่านก็บอกว่าเอ้ยท่านไม่ได้พูดหมายถึงตำรวจทั้งองค์กร แต่ว่าท่านก็พูดหลายเทป หลายวันต่อเนื่องนะครับผมไปดูฟังยังไง ก็ยังเข้าใจอย่างเนี้ยนะครับ แต่ก็หลังจากนั้นก็เห็นท่านไม่พูดก็ขอขอบคุณนะฮะ